สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุกูสุคนนะครับมื้อนี้นะครับก็เป็นวันที่ สิบเก้า นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับผมพามาชมเมืองนะครับเมืองเฉิงตูนะครับ ตอนนี้นะครับผมสิพาพี่น้องนะครับไปนั่งรถไฟความเร็วสูงนะครับอยู่ที่สถานีนะครับเฉิงตูนะครับซึ่งเป็นสถานีขนาดใหญ่แห้งครับพี่น้องป้องปายนะครับผมสิเดินทางไปไสครับพี่น้องผมสิพาพี่น้องนะครับเดินทางไปนะครับเมืองโบราณซงพานนะครับตอนนี้นะครับผมยืนอยู่นะครับหน้าบริเวณหน้าเมืองโบราณซงพานนะครับซึ่งมาหมองนี้นะครับเขาฮ้องว่าเป็นชายแดนจีน-ทิเบตนะครับสมัยโบราณนะครับอ่าเขาใส่สถานที่หมองนี้นะครับเพื่อที่สิแลกเปลี่ยนสินค้านะครับบ่ว่าสิเป็นชาวฮั่นนะครับแล้วก็ชาวทิเบตเด้อพี่น้องนะครับชาวฮั่นนี่ครับเขานิยมนะครับอ่านำใบชาหรือว่าผ้าแพรนะครับเกลือนะครับบ่ว่าสิเป็นของใช้ประจำวันนะครับมาแลกเปลี่ยนอ่าแลกเปลี่ยนกับอิหยังครับพี่น้องเขาก็สิมาแลกเปลี่ยนพวกม้าพวกแกะนะครับแล้วก็ขนแกะได้พี่น้องหนังสัตว์นะครับของชาวทิเบตนะครับ อ่ากำแพงเมืองซงพานนะครับเขาบอกว่าสร้างนะครับในสมัยราชวงศ์หมิงครับพี่น้องนะครับเมืองนี้นะครับก็ถือได้ว่ามีประชากรหลายแห่งครับพี่น้องประมาณ หนึ่งแสน กว่าคนนะครับในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสามนะครับอันนี้คือเป็นประวัตินะครับเขาบอกว่ากองทัพแดงนะครับของฝ่ายคอมมิวนิสต์นะครับได้เดินทางนะครับยกทัพมาแต่ไกลนะครับผ่านเมืองซงพานนายพลนะครับที่ว่าเพิ่นชื่อว่าหลิวป๋อเฉิงนะครับเป็นผู้นำกองทัพแดงครับพี่น้องได้สาบานผูกมิตรกับหัวหน้าชาวเผ่าทิเบตในเมืองนี้นะครับและได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้าเผ่านะครับพี่น้องชาวบ้านจนสามารถข้ามแดนไปทางภาคเหนือเพื่อต่อต้านชาวญี่ปุ่นที่มาลุกลานณขณะนั้นนะครับพี่น้องนอกจากนี้นะครับผมกสิพาพี่น้องนะครับมาหากินแนวแซ่บๆครับพี่น้องอันนี้ก็แซ่บหลายเด้อครับเขาฮ้องว่าเป็นเนื้อจามารีนะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาหรือว่าผู้ใดได้มีโอกาสนะครับได้มาเที่ยวเมืองนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับเนื้อจำมารีนะครับแซ่บอีหลีครับเพิ่นขายไม้ละจักบาทครับขายบ่แพงเลยครับพี่น้องไม้หนึ่งนะครับเพิ่นขายอยู่ที่ราคาหนึ่งหยวนนะครับนั่นก็คือเท่ากับห้าบาทของเงินไทยนะครับผมก็จัดเต็มเลยครับจัดมาสิบไม้เลยครับหลังจากนั้นนะครับกินเนื้อแล้วแล้วกินเนื้อจามารีแล้วนะครับผมกับพาพี่น้องนะครับเดินทางไป อุทยานจิวใจโกนะครับ นี่ครับคือการเดินทางของผมเดินทางโดยรถบัสนะครับอ่าบรรยากาศสองฝั่งทางนะครับพี่น้องนะครับกะเฮากะสิเห็นนะครับเห็นขาวๆนะครับอันนั้นบ่แม่นแป้งนะครับพี่น้องเป็นหิมะนะครับตอนนี้ก็เป็นอุณหภูมิประมาณลบหนึ่งองศานะครับสองฝั่งทางก็สิมีหิมะปกคลุมนะครับเบิ่งนู่นนั่นงามอีหลีนะครับวิวนะครับเพิ่นว่าคือสวิตเซอร์แลนด์นะครับพี่น้องเพิ่นกล่าวขานนามมาแบบนั้นนะครับสองฝั่งทางนะครับเฮาก็เดินทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเฮาก็สิเห็นแกะนะครับเห็นม้านะครับสองฝั่งทางคันเฮาเหลียวไปไกลๆนะครับบนยอดเขานะครับเฮาก็สิเห็นจามารีนะครับบ่ว่าสิเป็นโตสีขาวสีดำนะครับกะอ่าพากันกินหญ้าอยู่เป็นฝูงนะครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับพี่น้องในการเดินทางนะครับจากเมืองโบราณซงพานนะครับสู่อ่าอุทยานจิวใจโกนะครับผมกะสิเดินทางไปพักอยู่อุทยานจิวใจโกนะครับมื้อนี้พักอยู่ในอ่าจิวใจโกนะครับเพราะว่ามื้ออื่นนะครับวันที่ยี่สิบพฤศจิกายน